ร้าวนี่มันเป็นผลของ การหดตัวยืดตัวของวัสดุ นี่รอยแตกรอยขาดนี่เป็นผลของน้ำที่ทำให้ แผ่นโซลาร์เซลล์เสียหายนี่ก็คือรอยนี่แหละ ไฟจะไม่ออกนี่เส้น
แต่นี่เราไม่ต้องทำอะไรเพราะหัวท้ายนี่มันถึงกันหมดแล้ว
ถูกต้องครับ นี่ที่เราวิเคราะห์มาวันนี้ เราได้ไฟขนาดไหนกับที่เขาทำมาก่อนๆนั่น เอาของเขาก่อนให้จับแผ่นนี้ ตอนนี้วน ได้อยู่ 43.46 46.5 อันนี้เป็นกระแส กระแสจะเป็น
05
.05มาฝั่งนี้ นะ.08
โอ้ต่างกันเยอะ
.08 อันนี้วน
วนน่าจะใกล้เคียงกันหมดวะ ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันครับ49
ต่างกันนิดเดียว
46ก็ต่างกันอยู่3แต่ว่าถ้าแผ่นแตกแบบนี้ โดยทั่วไปคนจะซ่อมไม่ได้ไฟจะไม่ออกถ้าแตกขนาดนี้ จำเป็นครับ ตัวนี้มันได้เยอะน้อยนี่ตัวมันรุน ใช่เป็น
เบี่ยงไปเบี่ยงมาน่ากลัว
หาตัว
ลองดูดิ ผ่านไหม
ใช่ตัวทองแดงเนี้ยมันจะมีไฟด้วยถ้าเราต่อไฟนะอันนี้คือมันเป็นฉนวน
เราใช้
แต่ละอัน อันนี้เอาออกมาเพื่อใช้ตัวนี้
แล้วใส่สายไฟยังไง
เสียบก็รูนี่ เราไม่ต้องขันน็อตออกมาหมด ครับ
แล้ว1 2 3
พี่น้องครับในตัว ระบบไฟสีเขียวเนี่ยนะครับ ที่เขียนเป็นมัน ที่เรา จะประกวดนะครับมี3รางวัลนะครับรางวัลที่1ครับน้ำเย็นนะครับ รางวัลที่2จะเป็น ที่ชาร์จมือถือนะครับเสียบมือถือนะครับ สำเร็จนะครับ จะมีชาร์จตัวเมียแล้วก็
ผมจะได้ลง YouTube ไหมครับ
ก็รางวัลที่1ได้เลยนะครับ LED นะครับ LED
แบบใหม่เหรอมาต่อตรงกลาง
อ๋อมันเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆแหละครับ
พงไปดูหน่อยดูหน่อย ครับดูหน่อยรู้สึกไม่ถูกแล้วเนี่ยดูหน่อย ไม่มีปลายเลย
เจ้าห้องเจ้าห้อง
ดูหน่อยดูหน่อย
ไปจับดูแล้วมันเย็นก็เลยมันโอ้จะมาจ้าเลย
สว่างแล้วเหรอโอ้สว่างจริงๆ กาวร้อนในความหมาย
แล้วไม่มีแบตเหรอตอนนี้ไม่มีแบตเหรอ
ว่ามันแห้งเร็วหรือเปล่า
มันร้อน
กาวใจร้อน
หรือ ว่ามันร้อนจริงๆ
ร้อนจริงๆ
แล้วไม่ใส่แบตล่ะ
ยังต่อไม่เสร็จค่ะ
แบตยังไม่ได้เติมน้ำกัน แบตยังไม่ได้เติมน้ำกันเลย
ตัวนี้ใช่ไหม
ยังไม่เติมเลย
งั้นเติมน้ำกันหน่อยครับน้ำกันมีเต็มขวดเลยนะครับน้ำกันเยอะแยะเลย
บนโต๊ะนี่ก็มีค่ะ
เต็มขวดแต่ว่ายังไม่เต็มแบต
วิธีเปิด
งัดแงะ
แงะแงะ
แงะแงะแงะงัด
ความสวยงามอยู่ที่การแต่งเติมนะครับแต่งแต้ม
ประกวดนะครับประกวดนะครับพรุ่งนี้ประกวด
ทำเป็นรูปหัวใจเลยจ้ะ
ทำให้รู้เข้าใจใช่ไหมในนี้ใช่ไหม
ถ้ามีความสามารถ
ขดไปขดมา
ก็ ขนมาไว้เยอะอยู่
ถ้าไม่สว่างก็คือ เดี๋ยวนะ เช็คไฟอีกก่อน
ของฝึกแล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันบงเหลงไงฝึกแล้วกลับไปดูที่บ้านได้ มันจะมีเรื่องทำอีกเยอะพรุ่งนี้ต้องทำปั๊มทำอะไรเยอะแยะเลยนะวันนี้ต้องทำอันนี้ให้ กลับไปบ้านก็ต้องไปทำต่อให้เสร็จไปตกแต่งให้เสร็จเพราะพรุ่งนี้จะประกวดนะครับ ต้องประกวดครับ ประกวดครับประกวดชิงรางวัลครับ
หายไปไหนในรถจุดสองนี่ ไม่ใช่
นะ